สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ หนิง น้ำตาคลอ เปิดใจถึงเป้ย ปมเพื่อนรักแตกหัก หนิง ปณิตา เปิดใจถึงเป้ย ปานวาด จากกรณีก่อนหน้านี้ เป้ย ปานวาด เปิดปากยอมรับความสัมพันธ์เพื่อนรักครั้งแรก ปิดตำนานแก๊งนางร้าย โดยเธอนั้นก็ได้เคลียร์ชัดถึงเพื่อนสนิทอย่าง หนิง ปณิตาธรรมวัฒนะ และกระแตศุภักษรเรืองสมบูรณ์ ที่ดูว่ายังไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้น โดยเธอนั้นก็เอ่ยปากเป็นฝ่ายที่แยกออกมาเอง เนื่องจากทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ส่วนโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิม เราไม่รู้เรื่องอนาคตข้างหน้าหรอก แต่เป้ยก็ตัดสินใจที่จะออกมา เป็นคนออกมาเอง เราเลือกที่จะออกมาเอง ล่าสุด หนิง ปณิตาปล่อยโฮ เปิดใจถึงเรื่องเป้ย ปานวาดครั้งแรก ไม่เคยให้เลือกเพื่อนกับครอบครัว โดยเธอนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ตอนนี้ก็เข้มแข็งขึ้น มีอ่านคอมเมนต์ที่น้องๆแฟนคลับส่งมาให้อ่านบ้าง มันเป็นธรรมชาติของคนเรา คนชมร้อยคน เจอคนด่าหนึ่งคน เราก็จิตตกแล้ว ทำให้เราเรียนรู้ว่าไม่มีใครรักเราทั้งหมด แต่ว่ามันไม่มีอะไรทั้งหมดถือเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่ง ส่วนประเด็นที่มีคนส่งมาว่า เธอเป็นคนให้เพื่อนเลือกระหว่างตัวเองและครอบครัว ทำให้ครอบครัวคนอื่นมีปัญหาแตกแยก สาวหนิงยืนยันว่าไม่มีวันทำแบบนั้นแน่นอน เรารักเพื่อนทุกคน และเชื่อว่าคนที่เป็นเพื่อนเราจริงๆ จะเข้าใจว่าเรามีแต่ความปรารถนาดีให้กับเพื่อนทุกคนจริงๆ เรื่องนี้สุดท้ายแล้วก็ยังมีความปรารถนาดีให้กับเพื่อน ถ้าเราคิดดีทำดี ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามันเป็นยังไงดีกว่า สำคัญการดำเนินคดีกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์แย่ๆนั้นคงไม่ทำ เพราะว่าทุกคนมีสิ่งที่เข้าใจผิดกันได้ แค่อยากจะบอกว่าคอมเมนต์แบบนี้เวลาที่เขียนเข้ามาคนหนึ่ง เวลาจิตตกมันแย่ อย่าว่ากันเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะว่าว่าไป แต่เดี๋ยวนี้ว่าไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร อย่างไรก็ตามหนิง ปณิตาเปิดใจเป้ย ปานวาด ไม่เคยให้เลือกเพื่อนกับครอบครัว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ